สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องเสี่ยบี้ Official ครับ เป็นคลิปคลิปแรกครับของเดือนนี้ครับ หลังจากห่างหายไปนาน บุกด้านหน้าเวทีของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ในคืนนี้ครับที่บ้านผักไหมอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ครับเสี่ยบี้มาบุกด้านหน้าเวทีเลยเข้าไปถึง ด้านหน้าเวทีแล้ว แล้วเดี๋ยวจะพาแฟนคลับ FC นะครับ เดินทางไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ คลิปแรกของเดือนครับที่ห่างหายไปนานเพราะว่า ไม่ได้ทำคลิปเลยครับ หลังจากนั้นก็เนี่ยครับคลิปแรกของเดือนเลยครับ วันนี้จะพาบุกหลังเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไปติดตามครับ นี่แหละครับ ชีวิตพ่อพญาครับปุ๊บปุ๊บก็ตายปั๊บเลยครับ โอ้ตาสงสารครับครับ บุกหลังหานครับ บุกหลังเวทีครับบ่สบายไหมยังเวอร์ฮะ
ยังวะค่ะ
บ่สบายติ
ไอยังวะค่ะ
โอ้ประกล้าศเขาไก่ไป
บ่สบาย
เออ
ไอ ไอระบริกะไข่บ่เศร้าเป็นจักเทีย
กินยาไหม
ยังค่ะ
โอ
จะหน่อยว่าสิกินยาแล้วก็สินอนพอนั่นก็สิขึ้นน้ำเขาจักสากสองสาก
้ มืออื่นมาได้นะมืออื่นนี่
จ้าจ้าไกลมาจากนี่ไป
สิบห้ากิโล
จ้า
อันนี้ไข่กันมาดิ
เพราะ
แต่เศร้าแต่ว่าบ่ทัน
โอ้
มันติดกันมันยังโจอยู่โรงพยาบาล
ผู้ใดอยู่ อ๋อเออมืออื่นพอกันเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ แม่นางตองอู
มาได้ไงนึกว่าอยู่กรุงเทพแซบี้
ใครอยู่กรุงเทพเพิ่งมาจากลาวเนี่ยบินเพิ่งลงเครื่องบินเอง
เหรอ อาบินมานี่
อ่า
มาบ้านบอก
พรุ่งนี้ไงงานบ้าน
เหรอ
งานบ้านเสียเลย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
โอเค
เลี้ยงขนมจีนสี่สิบโล
ไม่ร้อยโลโลสี่สิบโลไม่พอกินหรอก
เห็นแม่นุ้ยบอกว่าสี่สิบโลก็พอ
เหรอ ขอบคุณเสี่ยบี้ค่ะ
ครับขอบคุณตองอูครับบุกหลังเวทีครับ ไปหาพ่อแหลมกัน สุดเลยเนี่ย โอ้ มามีหอดเชฟรอบดึกเว้ยสวัสดีครับ เสี่ยบี้
สวีรัตสวัสดี
เสี่ยบี้มาปลุกยามอีพ่อถึงบ้านผักไหมอำเภอโนนารายจังหวัดสุรินทร์
เอาของกินมาฝาก
เอาขอจีมาฝ่ายอีพอ
หอมห่วยๆ
เย็นเย็น โอ้ยินเป็นตาแสบไปบอกหนาคือลิง
เขาอันกะเพราทะเล
เดี๋ยวก็เปิดร้านมานะ
อืม
โอ้ ว่าแต่ไปนอนโรงพยาบาลครับ ลูกพี่แล้วนะว่าแต่เขาลงหมอให้น้ำ
เป็นเป็นนี่อย่างเหรอแกเป็นอย่าง
เอาเป็นไข่ตัวไข่วัดใหญ่
อืม
พอเด้เป็นหยัง
มันไอซื้อๆบ้าน
ไอ้บ่เป็นเป็นลิงบ่
ว่าไอแล้วก็พ่นยายาพ่นเข้าปาก
คลิปแรกครับ หลังจากบ่ได้คลิปมาเกือบเดือนครับ เพราะว่าไปมุกมุ่นอยู่ทั้งพี่น้องขามโค้งไปมุกมุ่นอยู่พังพุ่นเลยกลับมาครับ เพราะว่าอยู่บ้านมีงานบุญครับก็มื้ออื่น งานสาวน้อยไปเล่นอยู่บ้านครับเลยมาต้อนรับพี่พอ
ป้ามืออะไรบ้าง
กลับวันที่สิบกลับไปใหม่เอสสิบอกเราว่าไปเห็นหยัง
เนี่ย
โอ้แซ่บบ่
แซ่บเลยอะ
อ่า สวยเนาะหน้าแม่ผู้ใดแต่งให้มื้อนี้
แจ้งเอาเองมือละ
โอ้ สวยคักเว้ยโอ้หน้าคนสวยก็สวยทุกมื้อดีวะเขาเล่นแจ้งมามื้อนี้ว่าแต่ไปอยู่กับหัวหน้าวงแล้ว
แกเป็นแกเป็นเงาเงาๆตัวโดนนั่นล่ะ
เอ้ย แจ้บ่เหงาจั่งใดหัวหน้าถูกบ่จ่ายค่าจ้างเนาะ
ฮะ
ก็เหงาตัว มีคนเขาบ่จ่ายค่าจ้างหัวหน้าเนาะ
มีอยู่อะ
เว้ยเสียบอกว่าเป็นไผ
เออ
บ่บอกหรอกให้แฟนคลับ FC ไปหาเอาเอง ว่าแม่นไผ
มาบ่
ฮะ
มาบ่
โอ้หลายแสนอยู่ได้ล่ะบ่ยอมจ่ายเนาะหมอลำเอาเอาหมอลำไปปิดอีกแล้วบ่จ่ายค่าจ้าง
ห่วย
แต่บอร์ดก็ควักเงินจ่ายลูกน้องเบิดทุกบาททุกสตางค์เด้แต่บ่บอกหรอกว่าเป็นไผให้เพิ่นครับ FC ไปตามหาเอาเองว่าแม่นไผ
สร้างว่าแต่สร้างว่า
ไปกดดันเล่าไอ้บอดแน่บอดเหงาเหงาๆบอดจนป่วยน่ะ จนป่วยจนล้มอะเห็นบ่บอดถือเขาโกงค่าจ้างครับพี่น้องแฟนคลับ
อืม
FC ไปตามเงินให้เล่าแน่
โอ้โหเลย
เงินค่าตัวได้ทุกบาททุกสตางค์บ่บัดนี้
ได้ตัวล่ะ
อ่า
เดือนก้อนก็ได้สามหมื่นกว่า
ปวด
ไม่กวด
ขอในได้อบังไฟมืออื่น
นะ
ขอบังไฟบังเงได้อมืออื่นบังหนึ่งเดี๋ยวไปจูดสลองยาปูไหม
แต่แทนทุนให้ตัวเนาะ
บังจักบาทเนี่ย
ตัวละพัน
อู้ลูกเต้าเอาหาลอยพอแล้ว
เอา
ล่างให้น้ำเลย ไปจูดน้ำกันเลย
เออเออเออ
อร่อยเนาะ
ยายขาดทุนต่อแค่ขาดทุนต่อ
เอาอีดีตัวไหน
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
อ่าเจ็ดร้อยโอเค
เจ็ดร้อยเด้อ
อ่าล่างให้พร้อมจุดให้พร้อมนะ
เออเอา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 
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เขาครับเดี๋ยวเขาหาหาแนวกิน
บ้านอ้ายเด้อมืออื่นบ้านอ้ายเด้อมืออื่น
เจอกันครับผมบ้านเซฟบี้
มืออื่นจัดหนักเลย
โอ้สุดยอดครับเต็มที่ครับผม หาแนวกินครับ
ครับครับเจ็ดร้อยขาดตู้
น้ำน้ำมาแรงเนาะ
เรากินข้าวแล้วเนาะกินข้าวแล้วก็ล้างอยู่เงื่อนเลยหลังแล้วก็จะพาลงไปจุด จุดขอเล่าไหมสิไปขอเนี่ยปูว่าโอ้ยโศกให้หมันให้เด่นให้ดังอยู่ฟังพี่น้อง โอเคปะ
อืมโอเคโอเคโอเค
เพราะว่าเนี่ยปูมันมักบังไฟตัว
เออโอเคให้กำไรจะร้อยก็ดีแล้วแปดร้อย
ฮะ
ให้กำไรจะร้อยนะ
กำไรยังจะก่อย
อ้าวนี่ครับ
โอ้ไม่ได้ใส่นี่ มาใกล้เนาะ
แน่นอน
เอาเดี๋ยวให้ติดป้ายน่วมลอยหนึ่ง
เออเออที่ไปร่วมเนี่ย
โอเคปะ
เออบ่รู้จักบาทได้ซื้อเขามาเจ็ดร้อยบ่รู้จัก
มือเนอะอาจารย์ เสือมาแล้ว เสือมาฮอดบ้านแล้ว บ้านผมเลย
มันจากมันจากโลกอ่ะ
ฮะสิบหาโลเองฮอดบ้าน
มาโลกอะไม่
ไปกินข้าวเที่ยงอยู่บ้านแล้วก็ล่างอยู่บ้านเลยบายบายสิพาออกมาจุด
เออ
สลองยาปู
ล้างบ่ล้างบ่ยากหรอกล้างหานาที
อ่าล่างอยู่เงื่อนล่ะยังคอยถือแบกลงมา โอเคปะ
โอเค
สื่อบางไพ่จากโพแหลมครับเป็นจุดสลองยาปูอยู่บ้านครับ จากราคาพันหนึ่งต่อรองแล้วเจ็ดร้อยเออ กินนิ่มเนาะกินนิ่มเนาะเจ้า โอ้กินนิ่มไปเลยว่ะบางไงไม่ใส่ละบางไงเขาแงบบ่
อยู่นำลูกพี่มัน
เขาแงบอยู่หน้ารถบ่
อยู่นำสร้างลูกแยกอยู่หัวรถ
ตามไหนนะพอเนาะ
อ่าค่ะ
เอาล่าคลิปแน่บัดนี้
เอาพี่น้องป้องไปเด้อบอกในเด้อเป็นติดตามในเด้อช่อง
เสี่ยบี้
เสียบี้ Official
Official ติดตามพระเอกแหลมนำ
ฝากแน่ฝากแน่แล้วก็ฝากช่องยายแหลมน้ำเพื่อนว่าไปเที่ยว เพราะว่าระยะนี้โมได้มือละคลิปเลย ยาก
ยังยัง
ยากนอน อืมก็แจ้งเนาะ
สอดแจ้งซูมือ
ก็แจ้งเสมอ
โอเค
เอาเลยบ่มีลาพี่น้องนอนสะก่อนเด้อ
ครับ ฝากพี่น้องฟังไทยฟังเล่าว
เออฝากพี่น้อง เออพี่น้องทั้งพุ่นละทั้งฟังพุ่นละ
ขามของ
ฝากของไปพุ่นละขึ้นฮอดอยู่เด้อขึ้นฮอดเด้อแม่เล่าก็ได้ผู้ใดผู้ใดอืม อันลิ้นดาลิ้นดอกลิ้นดามึนน่ะ
อืม
อืม
ฝากกินหอดอีพอแน่
ฝากขึ้นฮอดที่พอเนี่ย
โอเค
ฝากขึ้นฮอดอยู่
คลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับ คลิปหน้าที่ตามติด มืออื่นสิภาพมาแล้วมาจูดบังไฟฉลองยาปูอยู่บ้านเสี่ยบี้ครับ ฝากไว้สักนี้เนาะคลิปนี้เนาะติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของส่องเสี่ยบี้เด้อหลังจากที่ห่างหายไปดนห่างหายไปนานบ่ได้เห็นคลิปให้พี่น้องได้ติดตามเลย คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับของเดือนนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี ดัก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 
สวัสดีค่ะ
โอ้เธอนอนกับกระปูอ่ะเธอนอนกับกระปูอ่ะบังด้วยเธอนอนกับกระปูอ่ะ
เฮ้ยมันออกค่ะกำลังดูเพชรเบืองกุยอยู่
เออเออเธอแฟนคลับ FC เหรอ
ฮะ
แฟนคลับ FC เหรอ
อะไรคะ
เธออะเฮ้ย มือจะลืมไปไอโฟนนะไอโฟนสิบสี่
ทำไมอะ
โอ้ยรางวัลใหญ่เนอะ
อยู่ไหน
อยู่วัด
สอยดาวบอก
เออ
โอ้
ไอโฟนสิบสี่ Pro Max ไหม
ปาดได้ในไข่
ซัมซุงอีกซัมซุงอีก
ได้ในไข่เนาะ
โอ้ยซัมซุงโทรศัพท์ซัมซุงอีกห้าเครื่อง
เสียเสียพี่มา
ไปก่อน พอกันอยู่บ้าน
ฮ่าฮ่าฮ่า